หาหม่องนอนเว็นก่อน หาหม่องนอนเว็นก่อนพี่น้อง มีรู้สึกว่า
แล้วคนแล้วคนนะครับ บ้านนาบ้านแม่แล้วขายบ้านหาดจากผสมกับการน้ำคนแล้วจะมาขับบาท ละซองขนมสั้นหวานๆ มาแบบไม่ตกมาได้แบบ
ทำความสะอาดทั้งข้างบนข้างล่างพุ้นล่ะพี่น้อง เขาหน้าฮ้อนหน้าแล้งแล้วก็หาหม่อง เตียงก็มีหลายหน่วยอยู่ดอก มีสามหน่วยสี่หน่วย โอ้ย คือสิบ่สบาย คือสิเป็นไข้เป็นหนาวล่ะ มื้อคืนหลานก็ไอเบิดคืน มื้อนี้ตื่นขึ้นมายายก็รู้สึกว่าผิดปกติ กินยาพาราไปแล้วเม็ดหนึ่งพี่น้อง เหี่ยสัดออกมา ไปอาบน้ำจั่งสิส่วง คันบ่อาบน้ำบ่ส่วงดอก เป็นจั่งใดบุ สะลึมสะลือกินยาไปแล้ว อากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลสุขภาพด้วยเด้อทุกคน โอ้ย พุ่นน่ะ กินยาพาราแล้ว เช้าไปบ้านรู้สึกว่ามึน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 หัว ยาพาราแล้วบัดนี้ บ่เป็นตาอยู่บัดนี้ รีบไปอาบน้ำให้มันส่วงก่อนพี่น้อง เป็นหม่องไว้ถ้านอนเว็น กินน้ำเกลือแร่ กินน้ำเยอะๆ นอนเว็นก่อนพี่น้อง